โบเม่ครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ผู้ที่ชอบการตกปลานะครับ วันนี้พบกับตกปลาวันหยุด Channel นะครับ วันนี้พามาตกปลาที่ ที่นี่นะครับ อ่า ร้าน The Duke นะครับ The Duke Fishing ทำ YouTube ครับ The Duke and Country Fishing ด้วยนะครับ มีบ่อตกปลาด้วยนะครับ หลายบ่อนะครับ หลายบ่อ มีเป็นร้านอาหารนะครับ เป็นร้านอาหารแล้วก็มีดนตรีสด เจ้าของร้านกำลังจัดไฟอยู่นะครับ แล้วก็มี มีสหายดอนนะครับ ทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับ
ครับ วาดเราบอกไม่วาดวาดเราบอก
ครับ
ที่เดิม
บรรยากาศดีนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครก็แวะมาอุดหนุนพี่เขาได้นะครับเนี่ยครับ The Duke The Duke นะครับ
กดมาทุกป้ายเลยนะกอกอเงินเมาเมาเมา
พี่ ทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับ
ดีครับ
นี่เจ้าของร้านนะครับ ถ้าผ่านไปผ่านมาแถวสว่างแดนดินก็
ตัวเหม็นจักหน่อยนะครับ แต่งไปเรื่อยๆ
<laughs> แวะมาได้ครับ
ครับ
ร้านอาหารแล้วก็มีบ่อตกปลาด้วยนะครับ
ครับฝีฝีมือช่างช่างดอนครับ ไอ้ที่ทำทุกแทบจะทุกอย่าง
อ๋อ
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ครับผมทำแค่เปอร์เซ็นต์เดียวนี่ครับช่างดอนผู้ดีไซน์ดีไซน์
โอ้โห นี่นะครับ
ดาดฟ้า ล็อบงานล็อบ
เจ้าของผลงาน เจ้าของผลงานนะครับ
งานล็อบ
เจ้าของผลงานเพลง
เจ้าของผลงานเพลงนะครับ ร้านนะครับ
ทำมีเวลาเป็นส่วนตัวอยู่
ฝีมือ ฝีมือช่างดอน ช่างดอนนะครับ
บอกไอ้แบมเอาเหล้าหงมาสิ
วันนี้ก็จะพามาตกปลาที่นี่นะครับ ไป ไม่ได้ไปตกปลาชะโดที่อุดรนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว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 
ก็เลย มาตกปลาที่นี่
เดี๋ยววันว่างจะให้เซียนเข้าไปที่ที่บ่อผมบ้าง
ครับ ช่างดอนมีบ่อด้วยนะครับ เดี๋ยวไปบ่อช่างดอน <laughs> หากินตามตามหมายธรรมชาติไม่ได้ เราก็จะมาหากินที่ตามบ่อปลานะครับ ครับยังไงเดี๋ยวรอติดตามผลงานดูว่าวันนี้จะได้ตัวมาฝากท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับ ติดตามดูครับผม ครับเดี๋ยวจะดูพามาดูบรรยากาศข้างในร้านกันนะครับ ร้าน The Duke Fishing เอ้ยไม่ใช่ The Duke หมูสเต๊ะนะครับ บรรยากาศนะครับ The Duke หมูสเต๊ะในตำนานนะครับ ข้างในร้านเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างในร้านครับ มีชั้นดาดฟ้าข้างบนด้วยนะครับ ชั้นดาดฟ้าข้างบนด้วย บรรยากาศสวยงามนะครับ มีโต๊ะข้างบนให้นั่งทานแล้วก็ ดูบรรยากาศบ่อปลาด้วยนะครับเนี่ยบ่อปลา มองจากมุมสูงครับมีหลายบ่อนะครับ ไปถึงโน่นไปถึงโน่นเลยนะครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นร้าน กุ้งเผานะครับสอกุ้งเผา มีกุ้งเผาบริการ โอเคครับเดี๋ยวลงไปดู บรรยากาศด้านล่าง ข้างในร้านนะครับ นะครับบรรยากาศ ด้านในนะครับก็จะมีดนตรีสด ดนตรีสดนะครับมีคาราโอเกะด้วยนะครับ แล้วก็จะมีโต๊ะ โต๊ะสนุกเล็กๆข้างในนะครับให้เด็กๆเล่นนะครับ นะครับบรรยากาศ กำลังจัดแต่งร้านกันอย่างสวยงามเลยนะครับ ก็มีศิลปินมาลงเยอะแล้วนะครับ แล้วก็พี่เขานะครับมี มีเพลงเป็นของตัวเองด้วยนะครับดูช่อง YouTube นะครับ นี่ช่อง YouTube ของพี่เขานะครับ The Duke นะครับ มาครับทุกคน มาตกกัน ได้ตัวหรือเปล่าวันนี้แห้วแห้วไปหลายรอบแล้วครับประมาณสามตัวนะครับกัดไม่โดนตัวเบ็ดนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ตัวเดี๋ยว ลุ้นเป็นกำลัง กำลังใจช่วยผมหน่อย ครับ ครับผมเพื่อนๆคงต้องกลับแล้วนะครับ มืดแล้วนะครับ วันนี้ไม่ได้สักตัวนะครับ ไม่ได้ตัวมาให้ เพื่อนๆได้ชมกันเลยนะครับ ช่วงนี้อากาศก็ยังเย็นอยู่นะครับ ที่สกลนครเนาะอากาศก็ยังเย็นอยู่นะครับ คลิปนี้กินแห้วครับตกปลาวันหยุดนะครับ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยที่ไม่ได้ ตัวมาให้ชมกันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่กดเข้ามาชม เป็นกำลังใจขอบคุณเพื่อนๆที่กดติดตามเพิ่มด้วยนะครับ อย่าลืมคนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ชี้นิ้วด้วย กรุณาฝากด้วยนะครับผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์สนับสนุนตกปลาวันหยุดด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับตกปลาวันหยุดที่จะทำคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปนี้กินแห้วนะครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปหน้าจะไปที่อุดรธานีแล้วกันนะครับจะไปดูหมายชะโด ที่เคยได้ชะโดนะครับ ว่า ชะโดจะกัดหรือเปล่าวันนี้ก็กัดหลายตัวนะครับแต่ไม่ได้ตัวนะครับ ป่ามันรกนะครับก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผมขอบคุณครับที่เข้ามาชมนะครับสวัสดีครับผม